ว้าว GM ปักฮะทำไมตอนนี้เนี่ยเข้าเกม ROV ไม่ได้ และที่สำคัญเราเข้าได้ในช่วงเวลาไหนกันแน่ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้กิจกรรมใหม่สุ่มสกิน HarleyQuinn หลุดออกมาแล้ว เป็นกิจกรรมแบบไหนสุ่มแบบไหนแล้วใช้กี่คูปองเตรียมเงินไว้เลย และที่สำคัญที่สุดนะครับ สกินใหม่ของฮีโร่ใหม่ที่มีชื่อว่า Yue หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย ไปเลยไปไป
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะพี่ปักมีกิจกรรมให้น้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยเล่นกัน ซึ่งเราจะมาดูเฉลยใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ว่าภาพต่อไปนี้หรือว่าในคลิปต่อไปนี้เนี่ยให้เราเรียงลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะฮะแล้วคอมเมนต์มาว่ามันคือชิ้นส่วนของอะไรไอเทมใหม่กันแน่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่เปิดนี้คลิปมานะฮะเป็นของ TikTok ช่วงหนึ่งอันที่ 1 อันที่ 2 เป็นเกราะอะไร อันที่ 3 ล่ะ อันที่ 4 ล่ะเป็นโล่อะไร อันที่ 5 ดาบอะไรกันนะ อันที่ 6 ล่ะ อันที่ 7 นี่เพชรหรือเปล่า นี่ซึ่งมันมีทั้งหมดเนี่ย7อันนะฮะทายกันมาว่า 7 ชิ้นนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันนั่นเอง หยุดฟังก่อนหมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ซึ่งตอนนี้นะฮะไม่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่เลย เพราะอะไรนะเหรอตอนนี้จะเป็นการแจ้งเตือนจาก Garena ROV Thailand นะครับว่าประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันอังคารที่ 7 หรือก็คือวันนี้นั่นเอง ตั้งแต่เวลาตี 2เนี่ยก่อนที่หลังเที่ยงคืนง่ายๆฮะทุกคน จนถึง 14 นาฬิกาขออภัยที่ไม่สะดวก ซึ่งต้องขอบอกเลยนะฮะการปิดปรับปรุงเนี่ยตามรูปถัดไป จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันเปิดอีกทีคือ 14 นาฬิกาโดยฉะนั้นเนี่ยกดแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้นะครับ หลังจากที่มันเปิดเซิร์ฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะมาทำคลิปบอกว่ามันมีอะไรมาใหม่อัปเดตใหม่บ้าง และไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพี่ปักต้องขอบอกเลยว่าทำไมพี่ปักถึงทำคลิปนี้นะเหรอเพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าระหว่างปิดเซิร์ฟเนี่ยห้ามกดเข้ามาเด็ดขาด เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยมันติดบั๊กแล้วทำให้เราจะต้องลบแล้วก็โหลดเกมใหม่และทำให้คือมันเกิดการอัปเดต patch ใหม่แบบ 100%นะทุกคน โดยฉะนั้นเนี่ยการุณาฟังพี่ปักนะฮะอย่าเพิ่งเข้าไปในตัวเกม จนกว่าพี่ปักจะแจ้งว่ามันเข้าได้แล้วหรือว่าเกม Garena RoV Thailand เนี่ยเขาแจ้งว่าเข้าได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยหลังอัปเดตกิจกรรมที่มาและต้องจ่ายเงินแน่นอน ตามเพจนี้นะฮะได้ทำการแจ้งไว้ว่าสกินHarleyQuinnเนี่ยกำลังจะมาในกิจกรรมเร็วๆนี้ ซึ่งเราจะต้องสะสมการ์ดให้ได้ทั้งหมด 5 ใบเพื่อนำไปแลกกิจกรรมสกิน แต่ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมฮะว่ามันเป็นกิจกรรมประเภทไหน แน่นอนมันจะเป็นตามรูปนี้นั่นเองนะฮะจะเป็นกิจกรรมประเภทให้เราสุ่ม ซึ่งเริ่มต้นที่ 299 คูปองสำหรับเซิร์ฟเวียดนาม แต่เซิร์ฟไทยเนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจว่าเริ่มเท่ากันหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะเริ่มแบบประมาณนี้แหละใกล้ๆเคียงกัน แล้วเราสามารถกดเล่นฟรีได้ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ และต้องขอบอกเลยนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันสวยแปลกแปลกแหวกแนว แต่อย่างใดทุกคนคงสงสัยใช่ไหมฮะว่ามันแปลกยังไง มันแปลกตรงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องสุ่มทั้งหมด 5 ช่อง ก็คือตรงกลางนะฮะเราจะเห็นนะว่ามีสัญลักษณ์อยู่ 5 อันนั่นเองที่สีเทาๆอะทุกคน ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยเราจะต้องสุ่มให้ได้เป็นรูปของการ์ด การ์ดแบบไหนแน่นอนฮะเป็นการ์ดในรูปถัดไปรูปนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ดที่เราต้องสุ่มให้ได้ครบ 5 ใบเพื่อไปแลกสกินHarleyQuinnนั่นเองนะครับ โดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปั๊กขอทำนายเลยนะฮะว่าสกินHarleyQuinnนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้โชคดีสะสุ่มในราคาที่ 1,000 ถึง 2,000 คูปองเนี่ยได้แน่นอนครับ แต่ถ้าใครโชคกลางๆก็ 2,000 ถึง 3,000 นอกจากนั้นที่แพงกว่านั้นเนี่ยถือว่าโชคร้ายแล้วนะครับผม ถามว่าทำไมถึงโชคร้ายนะเหรอเราจำได้ไหมสกินของตัวบรีดเทพมรณะของตัวนี้ชิโร่หรือว่าโทชิโร่ของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งมาสุ่มในลักษณะเดียวกันแล้วเป็นการเก็บตัวตรายพวกข้างหลังเนี่ยทุกคน แล้วมันก็เอาไปเล่นแล้วพูดได้คำเดียวว่าใช้คูปองเยอะมากเลย ซึ่งไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ พี่ปักอยากจะให้ดูคลิปกิจกรรมแบบตัวเต็มๆกันมาเลยก่อนที่กิจกรรมนี้เนี่ยจะมาแบบ 100%ในเซิร์ฟไทย หลังที่เซิร์ฟเวอร์มันจะเปิดนะฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมพี่ปักเลยนะครับ นี่เป็นของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะฮะหรือว่าเหลียนปั้นโมบายเขาได้อธิบายว่านี่คือกิจกรรมสุ่ม
Theo
ใหม่ที่กำลังจะมา
thì skin HarleyQuinn sẽ giống với thể lệ sự kiện skin Toshiro.
ในอนาคตหลังจาก เซิร์ฟเวอร์เปิดนั่นเอง ซึ่งจะใช้ทั้งหมดเนี่ย
Một lượt chỉ 16 con huy,
299 คูปองเป็นจุดเริ่มต้น
20 lượt chỉ 299 con huy.
ในการสุ่มทั้งหมด 20 ครั้งหรือ เปล่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์
Giá con huy có thể thay đổi khi ra mắt chính thức.
เขาแต่เซิร์ฟเวอร์ไทย ไม่รู้แล้วการสุ่ม
Với mỗi lượt đập bạn có cơ hội nhận phù hiệu và các vật phẩm khác bao gồm
เนี่ยสามารถสุ่มฟรี หลังจากที่เรา ได้ไอคอนเนี่ยทุกคนเป็ นไม้เบสบอลแล้ว
tướng vĩnh viễn, trang phục vĩnh viễn,
ฮะแล้วก็นี่คือหน้าต่าง ของการที่แบบว่า
vé kho báu, lá tướng hóa nát lốt,
ได้ของเกลือ หรือว่าของเกลือพวกนี้
thẻ thử tướng, thẻ thử trang phục.
เนี่ยสามารถ นำมาสุ่มใหม่ได้ ด้วยนะ ครับขอบอกไว้ด้วย
Mỗi lượt quay sẽ ra một ban thưởng và cơ hội nhận một lá bài.
แล้ว นี่คือการ์ดนะฮะที่ เราจะต้องหา
Mỗi khi nhận một lá bài có thể dùng để quay tiếp và nhận một trong các vật phẩm sau.
ให้ได้ครบ ทั้งหมด 5 ใบหรือว่าเป็นการ์ด ตัว Q แล้วก็นี่คือ
Giấy vẽ mùa tuyệt sắc,
ชิ้นส่วนด้านซ้ายใช่ไหมฮะถ้า คุณทุกคนถ้าเราสุ่มแล้วโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้ก่อนหน้านั้น
giấy vẽ mùa S, hoạt họa HarleyQuinn,
ที่มันจะได้ครบ5
Emote Harley Quinn,
ใบอะทุกคน
trang phục Harley Quinn của Catherine.
get ไหม การ์ดนี้เนี่ย
Điều này có nghĩa, chỉ cần thu thập đủ một lá bài, bạn đã có cơ hội nhận Harley Quinn.
ถ้าเราสะสมครบ 5 ใบเราสามารถแลก skin ไปได้เลย นึกออกหรือเปล่า แ ต่ถ้าเราสะสมการ์ด
Mỗi khi quay ra một vật phẩm, vật phẩm đó sẽ không thể quay ra được nữa.
ไม่ครบแล้วเราดวงดีก็ คือสุ่มให้ออกด้านซ้ายมือเมื่อ
Tích lũy đủ 5 lá bài bạn chắc chắn nhận được hết 5 giải thưởng trên.
ตะกี้เนี่ย เรา ก็ได้ไปก่อนที่จะครบการ์ด 5 ใบแค่นั้นครับ ตามภาพนี้นะฮะขอสรุปนิดนึงนะฮะที่ด้านซ้ายมือเนี่ยเราเห็นใช่ไหมฮะว่ามันมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น แต่ชิ้นส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปของHarleyQuinnอยู่ ซึ่งถ้าเราดวงดีแล้วเราสุ่มแล้วมันออกชิ้นส่วนตรงกลางหรือว่ารูปHarleyQuinnออกมาเนี่ยเราก็จะได้ skin ไปในราคาที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังสุ่มและยังไม่ได้และยังไม่ออกเนี่ย ก็แน่นอนฮะสะสมการ์ดให้ออกครบ 5 ใบไปเลย ซึ่งแต่ละใบเนี่ยขอพูดย้ำนะฮะว่าการ์ดแต่ละใบพอเราสุ่มได้เนี่ย เราจะต้องเปิดขึ้นมาก่อนพอสุ่มใบแรกได้เราก็กดเปิดใบแรกมันก็จะไปสุ่มด้านซ้ายมือแค่นั้นนะนึกภาพออกปะ แล้วแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่มุ่งหา skin ฟรีหรือว่า skin เช่าสำหรับ HarleyQuinn เอามาเล่นก่อนคนอื่นเขาเนี่ยมีแน่นอนฮะเป็นกิจกรรมในการรับฟรี skin เช่านั่นเอง ตอนนี้เนี่ยสามารถแลกได้แล้ว แต่ว่าไม้เบสบอลก็แลกได้นะฮะไม้เบสบอลนี่แหละพี่ปักคิดว่าน่าจะเอาไปเล่นฟรีนั่นเองนะครับ แล้วนี่คือคลิปเสริมในอีกหนึ่งรหัสของพี่ปักพี่ปักได้ทำการกดทำการแลกเปลี่ยนไปเรียบร้อย แล้วมันก็จะเด้งหน้า HarleyQuinn แบบเช่าขึ้นมาแบบนี้ พอเข้าไปในคลังสินค้าเนี่ยเราก็ทำการกดใช้ แต่ต้องขอบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังกดใช้งานไม่ได้ ถามว่าทำไมยังใช้งานไม่ได้นั่นเหรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ย skin ใหม่ HarleyQuinn ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะฮะมันจะเข้าหลังจากการอัปเดตใหม่เท่านั้น โดยฉะนั้นพี่ปักต้องขอกากบาทห้ามไว้เลยนะฮะว่าห้ามกดใช้งานหรือว่าห้ามกดรัวๆเหมือนที่พี่ปักกดนะฮะไม่นั้นเดี๋ยวมัน bug นั่นเองครับ และนี่คือหน้าต่างของหน้าตัวละครสำหรับโหมด Assassin นั่นเอง พี่ปักเลยอยากให้ดู NOXAOV New ได้ทำการโพสต์นะฮะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะฮะว่าการโพสต์นี้เนี่ยจากรูปจะเห็นนะฮะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น skin original หรือว่าตัวฮีโร่ original ของตัว Yue นั่นเอง และด้านขวาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแบบว่า 100%เลยคือสีผม ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะหรือว่าเอ้ยหน้าอกของน้องดุมดุมใหญ่ขึ้นปะละปะเนี่ย <laughs> เหมือนหมาหื่นเลยกู ซึ่งเขาใหญ่ขึ้นเออไม่ใช่ ซึ่งผมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ โดยฉะนั้นพี่ปักอยากให้ดูคลิปนี้นะฮะ เปิดมาเนี่ยน่าจะเป็น skin ใหม่ของ Yue นะฮะ ซึ่งอยู่ในระดับน่าจะเป็น heroic หรือว่าเปิดมาพร้อมกับการซื้อควบคู่กับ skin ใหม่ฮีโร่ใหม่แน่นอนนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ พี่ปักอยากให้เราดูรูปภาพหลุดจากการออกแบบ <laughs> จากการออกแบบ skin ใหม่ของตัว Garena เหรียญพัดโมบายหรือว่าเวียดนามนั่นเองนะฮะ เป็นที่ skin แรกของเราเลยจะมีเซเลบี้เอ้ยใครดูโปเกมอนบ้าง เอาง่ายๆนะฮะ จะมีตัวผึ้งใช่ไหมฮะ อยู่ที่มุมซ้ายมือของน้องนั่นเอง ซึ่งแน่นอน skin นี้เนี่ยน่าจะเป็นของนาตายาถัดไปเนี่ยจะเป็นโมเดลด้านหน้าและด้านหลัง ถัดไปเนี่ยนี่คือตัวไอตัวช่วยหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องนะฮะ เป็นผึ้งงานหรือว่าผึ้งรังใช่ไหมฮะ ต่อไปนะฮะเป็นเอฟเฟกต์โมเดลนั่นเอง จากบนลงล่างเนี่ยก็จะเรียง skill การตี skill ที่ 1 skill ที่ 2 แล้วก็ ulti ล่างสุดเลยนะครับ จะเป็นออกม่วงม่วงๆสวยงามมาก ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นรูปหลุดของ skin ใหม่เหมือนกันที่ถูกออกแบบไว้ แต่เรา skin พวกนี้เนี่ยจะต้องถูกเลือกก่อนนะฮะถึงจะมาทำเป็นโมเดลจริง ๆ ซึ่งรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปของใครไปไม่ได้ยกเว้นของน้อง HarleyQuinn เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นของน้องตัวคาเฟนี่นั่นเองครับ ถ้าเราดูจากภาพถัดไปเนี่ย น่าจะเป็นเอฟเฟกต์โมเดลใช่ไหมฮะทุกคน skill 1 skill 2 แล้วก็ ulti ก็จะเป็นแนวๆแบบว่าดอกบัว ใช่ไหมทุกคนถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นดอกบัวหรือเปล่าแบบว่าเบญจมาศอะไรทุกพวกเนี้ยทุกคน แล้วก็ถัดไปนะฮะจะเป็นชุดแล้วก็หน้าหลังใช่เป็นดอกบัวจริงๆเพราะว่าภาพตรงกลางเนี่ยเป็นดอกบัว แต่ไม่ get อย่างว่าทำไมเป็นชุดสีดำหรือว่า เป็นงานมงคลอะไรของประเทศเขาหรือเปล่าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยอาจจะเป็นงานอมงคลนั่นเองนะฮะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน อีกหนึ่ง skin ก็จะเป็นของ HarleyQuinn เหมือนกันแต่ออกแนวแบบว่ายุคสาวไฮเทคหรือว่าเป็นแนวเกมเมอร์สาว gamer girl หรือว่าพูดง่ายๆนะฮะผู้หญิงติดเกมอะไรประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วเราก็น่าจะดูอย่างชัดเจนเลยนะฮะภาพมุมขวาแล้วก็มุมขวาบนมุมซ้ายมุมขวาล่างอะทุกคน มันจะเหมือนจอทีวีใช่ไหมฮะทุกคนแล้วก็ติดกับเสาอากาศหรือเปล่าถ้าดูไม่ผิดเนี่ย แล้วภาพถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตั้งแต่การยิง skill ที่ 1 ไปจนถึง ulti นั่นเอง ซึ่ง ulti เนี่ยจะเห็นอีกภาพหนึ่งได้อย่างชัดเจนว่าเหมือนปล่อยคลื่นสายฟ้าออกไปทุกคนออกแนวแบบว่าเราดูทีวีเราเล่นโทรทัศน์อ๋อเหมือนแบบเราเล่นอยู่หน้าคอมหรือว่า cast เกมหรือว่าสตรีมเมอร์สาวแบบนั้นหรือเปล่าฮะถ้าดูไม่ผิดเนี่ย ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ปั๊กเนี่ยอัดคลิปก่อนที่จะทำการปิดเซิร์ฟไม่มีกี่นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามานับถอยหลังการปิดเซิร์ฟของเราเลยดีกว่า 5 4 3 2เฮ้ยก่อนไปเซิร์ฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญมาตอบคำถามเล่นกิจกรรมกันด้วย แจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวหลังเซิร์ฟเปิดมีอะไรอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างเดี๋ยวพี่ปักมานำเสนอใหม่ วันนี้ไปแล้วครับ รักทุกคนนะฮะกดติดตามไว้เดี๋ยวมาดูเอ้ยเซิร์ฟปิดแล้วไปเลยแล้วไปเลยไปเลยไปเลย